อกหนึ่งงามค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ ปาด พออีกแล้วหกดอกพี่น้องเบิ่งพุ่น เอ้ยหมานๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสุและอ้ายตี๋อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาสำรวจป่า เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ ก็เห็นเขาบอกว่ามันออก มันออกก็เลยเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่าคืนนี้เราจะหมานกันไหม ไปเลยจ้า พ้อไข่แล้วจ้า สาม พุ่น เก็บเลยค่ะ กิ้งกือกำลังกินอยู่ พุ่นอีกไข่หนึ่ง ทั้งพี้อีกสองไข่พี่น้องเบิ่ง เอ้ย กำลังโผล่แหม เอ้ย คัก เนาะ มันหมานเด้อ คืนนี้เด้อ ปู่เอ๋ย ย่าเอ๋ย สองไข่จ้า คือเห็ดผึ้งหวานงามๆเลยค่ะ นี่ดอกแหม สี่ดอก งามคัก มาแล้วบัดนี้ นี่ค่ะ นี่อีกสองดอก เฮ้ย มาแล้ว มาอีกแล้วนี่ เห็นบ่ กำลังจีๆเลยนี่ ปาดเบิ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย หมานคักพี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ นี่เด้อีกดอกหนึ่ง เฮ้ย ลบข่อยบ่ได้ดอก โอ้ย กำลังขึ้นแหม ปาดเบิ่งนี่ เอา เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ เฮ้ย เบิ่งดอก เนี่ย ทั้งพี้อีกดอกนี่ ส่องหาเบิ่งก่อน ส่องเห็นแต่ขา พี่ อยู่พี้ดอกหนึ่ง เฮ้ย เบิ่งนี่ งามคักพี่น้อง เบิ่ง เอา เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ โอ้ กำลังออกแหม ดอกกำลังงามๆเลยอ่ะ โอ้ย งามคักพี่น้องเบิ่ง เอ้ ย นี่ มองนี่อีกสามดอกจ้า กำลังหน่อยๆ อยู่ นี่ อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ หมานคักจ้ะ หมานคักหมานแน่ เฮ้ย กำลังเป็นจีน้อยๆ ขึ้นมาเนี่ย สองจี ตรงนี้สี่ดอกงามๆ เลยค่ะ นู่น ฝั่งนู้นอีก นู่นเห็นไกลๆ นู่น เห็นแต่ขา ถ้าบ่นั่งบ่เห็นอีหลี นี่ อู้ อันนี้สวยมากเลย ค่ะ นี่งามคักงามแน่ ตะมุตะมิคัก อีกดอกหนึ่ง อู้ จนว่าเกือบเฒ่าแล้ว อีกดอกหนึ่ง เก็บเลย สวยๆ บ่สังเกตก็บ่เห็นได้เนี่ย เห็นบ่ อุ้ย อย่างงาม โพดโพ แน่ สองดอก บ่สังเกตก็บ่เห็นอีหลี อยู่ใต้ใบเลยอ่ะ เห็นไหม โอ้ ใครจะไปมองเห็นล่ะ อุ้ย ดอกยังสวยเลย ป๊าด เบิ่งนี่ อุ้ย งามคัก ดอกนี่ อยู่ใต้ใบ ใครจะไปเห็น ดู คันส่องบ่เห็นขาก็บ่ได้กินดอกจ้านี่ มีดอกบานแล้วด้วย นี่ โอ้ย งามคัก โอ้ย งาม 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 ป๊าด เบิ่งดอกนี่ โอ้ย งาม งามคัก งามคักพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย งาม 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 ป้าเดินผ่านไปยังไงเนี่ย โอ้ย งามคักพี่น้อง เบิ่งนี่ ป๊าด เบิ่ง งามคักสามดอกนี่ โอ้ย เก็บเลยจ้า งามคักงามแน่ งามโพดงามโพ บักโมบักแตง จนว่าสิเฒ่าแล้ว บ่มีใครมาพ้อ สามดอกพี่น้อง งามๆ เลยจ้ะ เจอแล้วดอกหนึ่ง นี่ทางนี้อีกดอกหนึ่ง อุ้ยนั่นไงอีกดอกนึงขาเหลืองๆพูนเห็นบ่พี่น้องขาเหลืองๆพูนน่ะเห็นบ่ นี่ เนี่ยอีกดอกนึง โอ้ยหมานหมานหมาน มองเดียวนี่สามดอกมองนี่ โอ้ยนั่นที่อีกดอกนึงทั้งปุ่น เอ้ยกำลังโผล่พี่น้องเบิ่งหมานแท้ โอ้ยกำลังเป็นจีน้อยๆไหม กำลังเป็นจีแบบนี้หลายคัก ดอกใหญ่แล้วอุ้ยเดี๋ยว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  นี่ อุ้ยอย่างสวยเลย ปาด อย่างสวยเลยอันเนี้ยทุกคนดู นี่ โอ้โห อุ้ยสองดอกนี่หว่าสองขาแต่ดอกเดียวอ่ะ โอ้โหงามมาก เฮ้ย เห็ดผึ้งหวานจ้า ทางนี้อีกดอกนึง สองดอกมองนี่ นี่เห็ดผึ้งหวานจ้า ดอกน้อยอีกดอกนึงหมานอยู่ดีวันนี้เนาะไอ้เนาะ <coughs> บ่มีคนพร้อม อีกดอกนึงโอ้ กำลังเป็นเชื้อ งามคัก นี่เกือบบ่เห็นพี่น้อง กำลังเป็นจีน้อยๆนี่แม่ เห็ดผึ้งหวานอีกดอกนึง ดอกน้อยเอาไว้ก่อน ปิดไว้ นี่งามอยู่เด้พี่น้อง ก็ได้พ่อแกงอยู่ดอกจ้ามื้อนี้เนาะ อ้าวเก็บเลย งามค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยรอบนี้เราได้นะเพราะว่าอาจจะคนไม่เยอะก็ได้เนาะ สวยๆจ้ะ
พอแล้วอีกดอกนึงค่ะ งามค่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยยังสวย พออีกแล้วสองดอกจ้าหมานคักมื้อนี้เด้อมันหมานเด้อจ้ะตลอดค่ำคืนนี้
ขึ้นขาขึ้น
ขอไข่เห็ดอีกหนึ่งไข่จ้า
สองไข่พี่น้องเบิ่ง ละโงกขาวจ้า อันนี้ไข่ใหญ่
โอ้ เหมือนมันยังเล็กมากเลยอะ โอ้ น้ำมูกก็ไหลพี่น้องเอ้ย เข้าป่า เข้าดง น้ำมูกก็ไหลดีๆ นี่ สามไข่จ้า สองดอกจ้า มันๆ อีกแล้ว ค่ำคืนนี้มันๆ มากเลยค่ะทุกคน มาทางไม่สบายเลย เอ้ย บ่าวตี๋หมานเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง ไข่บักอย่างใหญ่เลย เบิ่งบาด โพดโพบักโม่บักเตียง เอ้ย หมานคักเนาะ
งูขาว งูขาว
นี่แหละ มันก็ละแวกตรงที่เจอไข่แล้วเนี่ย เราเดินไม่เจอ นี่เห็ดผึ้งหวานอีกสองดอก เอ้ย หมานเนาะ โอ้ นี่ดึงยาจนว่า สองดอกจ้า สวยงาม ไข่อีกไข่หนึ่งแล้ว เอ้า งัดเลยให้ อุ้ย อย่างใหญ่เลย หมานคักพี่น้อง คนเขามาบ่ฮอด มานี่เนาะวันเนี้ย อันนี้อีกไข่หนึ่งค่ะ อุ้ย พี่น้อง งามคักงามแน่ งามโพดงามเหลือพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อุ้ย คักเนาะ อุ้ย ปาดเยอะไป อุ้ย ไข่ เบิ่งของสาวสุใกล้สิเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มกะตานี่ก็เมือบ้านแล้วล่ะ เอาให้มันเต็ม มาเก็บกันเลย ดอกกำลังงามเลยอะ พี่น้องเบิ่ง มีสามดอก พุ้นอีกสามดอก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน คิดไปก่อนอันนี้ อีกสามดอก งามแท้นี่ เหลือใจเด้ อุ้ย งามคัก โอ้ สองไข่อีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว งามคัก เลยจ้า เก็บเลยจ้า เบิ่งไข่นี่ คักดอกเด้อพี่น้อง อีกสองไข่จ้า หมานคักหมานแน่ เอ้ย ตี๋พ้อละโงกอีกแล้ว ไข่ละโงกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งนั่น งามคักพี่น้องเอ้ย กี่ไข่อะ หมานจ้าหมาน วันนี้หมานค่ะ
ใครมาวันนี้บ่ายๆ ได้
ฮะ
สายๆ หน่อยได้
ตอนนี้ออกจากป่ากันแล้วจ้า กะหมานกะหยังอยู่พี่น้อง เนี่ยเนาะค่ะ นี่ผลงานของสาวสุกับอ้ายตี๋ นี่ของสาวสุนะคะ สวยมากเลย เพีย เกือบเต็มตาพอแล้ว ค่ะทุกคน และนี่คือผลงานของเราในค่ำคืนนี้นะคะ นี่ เห็ดละโงกกับเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งเขาเนาะ หมานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ หมานค่ะหมาน สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสุกับอ้ายตี๋ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้ว เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หมานหมานหมาน